คืบหน้าลูกช้างป่าพลัดหลงห้วยขาแข้งหลังปีนคอกหาย หลังจากเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือลูกช้างป่าพลัดหลงและนำมาพักฟื้นในคอก เพื่อรอให้แม่ช้างกลับมารับคืน โดยทีมสัตวแพทย์ได้ตรวจประเมินสุขภาพลูกช้างว่า เป็นลูกช้างอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือน น้ำหนักประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม คะแนนความสมบูรณ์ของร่างกายอยู่ที่ สาม เต็ม ห้า มีบาดแผลตามตัวเล็กน้อย ไม่พบบาดแผลในช่องปาก การเดินปกติ การขับถ่ายปกติจนล่าสุดวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกช้างตัวน้อยได้ปีนคอกหลบหนีเข้าป่า ตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่า ที่ระแวดระวังและป้องกันตัว โดยลูกช้างได้กินกล้วยประมาณ สี่ หวีที่เตรียมไว้จนหมด และได้พบร่องรอยเท้าช้างแม่และลูกอยู่ในบริเวณใกล้เคียงคอก คาดว่าแม่ช้างอาจกลับมาหาลูกแล้ว ขณะนี้ได้ใช้โดรนตรวจจับความร้อนสำรวจพื้นที่เพิ่มเติม พร้อมจัดชุดเฝ้าระวังติดตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อยืนยันว่าทั้งคู่กลับเข้าหากันอย่างปลอดภัยเจ้าหน้าที่ภาคสนามยังได้ประสานชุมชนโดยรอบให้เฝ้าสังเกต หากพบเห็นช้างแม่ลูกให้รีบแจ้งทันที พร้อมวางแผนติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี และสำรวจแหล่งอาหารเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลและเฝ้าระวังในอนาคต ขอขอบคุณทุกแรงร่วมมือจากเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน ที่ช่วยกันตามหาลูกช้างน้อยให้ได้กลับสู่อ้อมอกแม่อย่างปลอดภัย ขอขอบคุณการรายงานจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชด้วยค่ะ